ก้อย พูดถึง น้าค่อม โมเมนต์นี้ที่เจอมากับตัว อ่านแล้วน้ำตาซึม สืบเนื่องจากนักแสดงตลกรุ่นใหญ่น้าค่อม ชวนชื่นติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อมาได้เผยว่าภรรยาน้าค่อม ก็ติดเชื้อโควิดเช่นเดียวกัน และอัปเดตอาการว่าเชื้อลงปอดแล้ว ต่อมามีอาการปอดอักเสบ หายใจเองลำบากมาก จำเป็นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ มีอาการปอดอักเสบมาก ต้องนอนคว่ำหน้า และล่าสุดอาการหนักลงไปอีก คือ ไตวายแล้ว ต้องรับการรักษาฟอกไต ท่ามกลางวงการบันเทิง และแฟนคลับส่งกำลังใจ วอนคุณหมอช่วยน้าค่อม จนติดแฮชแท็กส่งใจให้น้าค่อม โดยทางด้านก้อย รัชวินหนึ่งในผู้ที่เคยร่วมงานกับน้าค่อม ก็ได้ออกมาเผยว่าไอ้หนู แต่งงานเมื่อไรวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะนะ เรียนเชิญนาด้วยนะคะเออ เตือนนาด้วยนะ นาอยากไปเล่นให้ในงานแต่งเดี๋ยวนะ มาร่วมงานสนุกสนุกก็พอค่ะ อย่าลำบากเลยเนี่ยแหละสนุกของน้า เดี๋ยวน้าไปเล่นให้ แขกเขาจะได้ขำกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ยิ้มโชว์ฟัน ประโยคที่น้าค่อมพูดกับก้อยเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว ช่วงนั้นเราทำรายการตลาดใจ สตริงคัมโบ เพื่อระดมทุนไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนในช่วงสถานการณ์โควิดรอบแรก และน้าค่อมพร้อมชาวคณะ พี่บอล พี่แจ๊ส พี่ตั๊ก พี่โรเบิร์ต มาช่วยด้วยใจ ถึงแม้วันแต่งงานก้อยกับพี่ตูน น้า และพี่พี่จะติดภารกิจไม่สามารถมาได้ แต่ก้อยก็ไม่เคยลืมน้ำใจที่น้ามีให้กับเรา จะบอกว่าช่วงกักตัว เวลาเครียดจากข่าวโควิด และซีรีส์หนังสืบสวนสอบสวน ก้อยกับพี่ตูนจะนั่งดูรายการตลกน้าค่อม และรวมฮิตมุกตลกหนังที่น้าเล่นใน YouTube ล่าสุดเพิ่งดูอีเรียมซิ่งใน Netflix ไป หัวเราะดังลั่นบ้าน เลยอยากขอบคุณรอยยิ้ม และความสุขที่น้ามอบให้กับคนไทยมาตลอด และขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งความรักความห่วงใยไปให้น้าค่อม และครอบครัว ขอให้น้าค่อมปลอดภัย และหายจากอาการป่วยไวๆนะคะ รักนะค่ะ แนทนาคำอาไอสนาพาเชริน ปนพี่ตูนยังรอให้น้าด่าอยู่นะคะ